กินอะไรคะตอนนี้
ครับอ๋อตอนนี้กินกำลังกินแอบอ่องอค่ะ
เออมา present ซิอยู่อยู่ในครัวไปเอามา present ปั๊บไปเดี๋ยวตาม
แอบอ่องอน่ะเจ้า ตามมาตามมาตามมา
แก้วอยู่นี้พี่พี่การแก้วอยู่ตรงเนี้ยตรงข้างผนัง
ผมจะปีแล้วนะคะระวังนิดนึง
อ่ะเข้าใจ อัด
เพราะว่าวันนี้วันเด็กแห่งชาติอ่ะเนาะ นี่นะฮะ นี่น่ะเจ้าแอปอ่องอน่ะเจ้า
ไปไปเล่นกับเพื่อนไปตามพี่แล้วไปเลยลูก
ลำกระนาดน่ะเจ้า แอปอ่องอมาไกลน่ะเจ้า ดูน่ะเจ้า อันนี้ของเส้นคุณยายวรนาถน่ะเจ้า
เอาไปใส่ตรงนั้น เอเลีย
อันนี้ลูกไปบ้านฝรั่งน่ะเจ้า ลูกไปบ้านฝรั่งลูกไปบ้านฝรั่งมองกล้องหน่อยลูก ลูกคุณแม่ คุณแม่วรนาถ
คุณแม่
คุณแม่ เออคุณแม่ลานาถ ฮะ ไปของเจ้า อุ้ยนี่กูเกลียดกระโปรงมากเลยเนี่ย เบื่อรำคาญจริงๆเลย
เอาเลยไหม
นะเลิศนะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ฮะ
เอาเลยไหม
ที่ตบเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จบงานก่อนให้จบงานก่อน เดี๋ยวก่อน อันนี้หนึ่งหนึ่งที่ present เด็กนะคะ อันนี้น้องอลิสนะคะ น้องอลิสของลูกลูกสาวคุณแม่ไอนะคะ
ดูหน้า และสีผิว
อันนี้พี่พี่อลิสพี่อลิสเขาเป็นพี่อลิส
สัมภาษณ์สิ
พี่อลิสเหมือนจะเหมือนเหมือนจะรังเกียจเอ่อ รังเกียจคุณคุณแม่คุณแม่หัวลางนิดนึงเหมือนแบบว่ามามาตั้งอุ้มนะ
ต้าอุ้มหน่อย
ตั้งอุ้มหน่อยอุ้ยไม่มา
ให้ตาอุ้มหน่อย
แม่อยู่นี่
ถ้าคนต่อไป
อันนี้เท็ดดี้ หมูน้อยอันนี้หมูน้อยของเรา อันนี้ก็รังเกียจอีกคนนึงดูเหมือนจะรังเกียจดูเหมือนจะรังเกียจ
เอาเอาเอา
อัญญาอัญญาค่ะ อัญญา
มานี่เร็ว
เนี่ยมาหาตาต้ามาลูกมาอันนี้อัญญาอันนี้น้องอัญญานี่ลูกแม่แอ๋วโอ้ยหลังจะหัก
เอออันนี้เป็นงาน
ฮะ
อัญญาสวัสดีเจ้า
อันนั้นสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าใจ สวัสดีเจ้า
อันนี้เป็นคนเมืองเจ้า สวัสดีเจ้าก่อนลูก
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าด้วยก่อน
สวัสดีเจ้า มินิมอลส์นี่มินิมอลส์ มิสเตอร์ด้วยนะสอนมาเดมินิมอลส์ ฮะไม่ใช่ธรรมดา
ชื่อลำไย
ใช่ไหม อีกคนนึง
ที่ลำไย
เอนโซ เอนโซ เอนโซกับอาอาอาริยา
อารยา
อารยานะคะ เป็นพี่น้องกันนะคะรักกันรักกัน
อายา
อารยาอารยามองกล้องสิลูก
อารยากินอะไรลูก
อารยาร้อง A B C สิลูก
เอ บี ซี แล้ว
R B C เออวิร้อง R B C สิลูก R B D
เอานี่ด้วย
อะไรอีกลูก M N O D O P
แม่อยู่นี่ลูก
คือ
ร้องสิลูก ร้องดังๆนะคะ
อันนี้
กูชอบอีกาเล็กกูชอบอีกาเล็กมากเลยอ่ะอีกาเล็ก ใครอีกอันนี้เราอันนี้อันนี้อันนี้เด็ดสุด อันนี้ present จิ๊บมานี่ลูกมาอันนี้ลูกเร็วๆหาป้ามาลูกจิ๊บหาป้านะคะ จิ๊บหาป้า
สวัสดีค่ะ
จี๊ด อันนี้ส้มจี๊ด อันนี้เออลูกแม่โบลูกสาวคนโตอันนี้ลูกของพ่อคนที่หนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้มีลูกคนที่สองแล้ว อันนี้ส้มเปรี้ยว ลูกของพ่อคนที่สอง สองคนคนละพ่อ ยอม นี่นะคะน้องโบ น้องโบนี่แล้วเนี่ยเนี่ยตอนแรกตอนแรกไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าฝังเข็มไหมคะคุณต้องฝังเข็มแล้วค่ะเพราะว่านี่เกิดปีหัวปีท้ายปีเลยค่ะ หัวปีท้ายปีต้องฝังเข็มถ้าไม่ฝังเข็มนี่นะต้องมาอีกคนหนึ่งแน่ๆว่าปลายปีนี้ เชื่อ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโคเอโคเออยู่ไหน
อุ้ยแล้วถุงเท้าลูกไปไหนแล้วนี่
อ่ะแม่บ้านฝรั่งหา
ตั้มถุงเท้าตั้มถุงเท้าลูกอะ
ยังไม่สองเลย
ถุงเท้าลูกอยู่นั่นปะ
โคเอโคเอ
โคลเออันนี้โคลเอโคลเอ ให้ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มโคลเอนี่เป็นเสือยิ้มยากค่ะ โคลเอเป็นเสือยิ้มยากโคลเอจะไม่ค่อยยิ้ม
เหมือนเด็กฝรั่งเหมือนลูก
นะเอาโคลเอไปหาคุณแม่ลูก
อ่ะ ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ลูกลูกฉันตามมาไงเดี๋ยวลูกตามมา
พี่เอ๋จะไปแล้วค่ะพี่เอ๋ ป้าคะ
ไม่รู้มันเกิดใครไม่รู้
เจ้าของงานเถอะป๋า อะไรแล้วอัดวิดีโออยู่ แล้วอัดวิดีโออยู่
อันนี้หนุ่มเกาหลีอันนี้หนุ่มเกาหลีเดี๋ยวเราไป present หนุ่มเกาหลีกันเกาหลีมากเลยเกาหลี อันนี้หนุ่มเกาหลีอันนี้หนุ่มเกาหลีภูมิใจ อันอันนี้หนุ่มเกาหลีอันนี้พ่อเป็นเกาหลีแท้
สัมภาษณ์พ่อสิพ่อเกาหลี
พ่อ
พ่อพูดภาษาเกาหลีสิ
เออคุณวันนอนคุกคะ คุณวัน